เรามาฝึกพากย์กันนะครับผมก็อากาศตอนนี้ก็เลิศเกิน ตอนนี้อากาศอยู่ที่10 ถึง 12 องศานะครับต้นเดือนธันวาเนาะก็ใครที่จะไปเที่ยวเฉิงตูก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับแล้วตุ้ยลิ้นพันกัน <laughs> ก็เขาก็ขายไปเรื่อยขายทุกอย่างอะทุกคนที่แบบว่าเป็นของฝากอะแล้วก็เป็นของ handmade อะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนตลาดคราฟต์ที่แบบเป็นมีพวงกุญแจมีเสื้อผ้ามีของฝากอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเนาะ พากย์อะไรดีต่อ พากย์อะไรต่อดีก็ผมก็เดินๆไปเนาะแล้วก็มีหลายร้านมากแล้วก็จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆแล้วก็สะอาดด้วยนะครับผม ก็คนถือว่าคนเยอะมากเลยนะคนแบบคนจีนก็ชอบเดินอะไรเงี้ย ราคาก็แบบแอบแรงอยู่นิดหนึ่งถ้าใครอยากไปก็ต้องเตรียมเงินไปนิดหนึ่งนะครับผมมีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบจ่ายเงินสดเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านหนังสือนะครับผมก็จะมีร้านการ์ตูนเป็นตำราจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีหลากหลายเนาะใครที่ไปก็อย่าลืมแวะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะครับผม อยู่ติดกับ BTS เลยนะก็คือเดินออกจาก BTS เดินออกจาก BTS อะ <laughs> ประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้วมั้งไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำเพราะว่าเดินออกมาก็เจอเลยแล้วก็เจอทางเข้าเลยนะครับผม บรรยากาศคืออากาศดีจริงๆนะทุกคนคือเดินไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ แล้วก็ท่ามกลางตลาดนี่ก็จะมีธรรมชาติมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยก็ใครไปก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับบ๊ายบาย